ก็สวัสดีให้อยู่ผมjoker515นะครับอยู่เกม HoN นะผมเกคิโร่ เป๊ปก็ตามมาทีที่6นะฮะสกอร์2-6ตามอยู่4ตัวนะครับกด double ละวะไปบนนะครับตอนนี้เสียไปอยู่เล็กน้อยครับไงเดโวตันแล้วโยก มาได้2ตัวแล้วครับได้ต่อไหมเฟดว่าไง ดักหลังหรือเปล่าครับ แล้วใครกำลังว้ามาเติมไม่รู้ จ้าเอฟาโล แล้ววิ่งผ่าป้อมเข้ามาเลยฮะทีเดียวตันรอโดนเรียบร้อยครับ ไปไหนฟาโลขังแล้วโยกเดี๋ยวรอบนี้ฟินได้นะครับ แบ่งฟินไป1ตัว ถอยดีกว่า
The enemy is advancing.
มากดยาแดง มาเดินฮะสวัสดีเพจได้ที่โปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ฝ่ายเราก็มีเป๊ปมีฟินทันเดอร์แทมเพจนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือบอมบาเดียนที่ตายฝ่ายตรงข้ามมี เดโวเฮ้ยโอ้โหแม่งดึงมายกสวนไม่ดีต่อยแล้วทีเดียวโอ้โหบอมบาเดียนไม่เป็นไรครับถือว่ามันช่วยชีวิตเราไปได้ไม่งั้นเราโดนกัดตายแล้วนี่ ก็คือจะให้คลิปฆ่าตายแต่ว่าไม่ได้ตายอยู่ดี ฝั่งข้ามมีเดโวบูสแวกสเกลนะครับมีเฟดมีฟาโล เฟดอันตี้มาวอล์กมาครับกับสเกล แล้วเดินตามทันเดอร์เกี่ยวเรียบร้อย โหตาย แอะ ตายหมดไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว มาวางมากลาง ฟาร์มเอาพีเคก่อนดีกว่านะ มาวางมาสองแสงเดโวรอดึงแล้วจึงไอ้ยะ <laughs> ให้เดินหน้าพอดี19อ่ะไม่งั้นเต็มตีน มาครับก็อีกประมาณ100ได้ฟ้านะฮะมาครับได้ฟ้าแล้ว รอซื้อก่อน เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อ ไอ้ฟ้า PK กำลังจะไปซื้อ PK ที่ ข้างป่านะครับ มาโอเคได้ PK แล้ว เอาละครับแล้วดูดสวนเข้ามา โอ้โหไม่ไหว ล่าง4ตัวขาป้อมเอ้ยได้คืนเอ้ยเหลือ5แล้ววาร์ปเลยครับ <laughs> ไม่เดิน มามีบิงนะครับจะโซโล่บูทแบกได้หรือเปล่าครับ แล้วชุดเดียวสวยมีบอมเบเดียนช่วย จ่าย damage เพิ่มนะครับก็เลยตายแบบง่ายๆหน่อย ลาคีมาไหมไอ้หนุ่ม
They're about to hit rock bottom.
<laughs> คีเดินตามอยู่นะ ปล่อยซึมปล่อยซึมคีบตาคีบไม่ตามแล้ว ไม่สนนะครับเดโวไปไหนตันโดนอยู่แล้วต่อย โอเค
No stone unturned.
นะเอาอะไรครับรองเท้าทันเดอร์พาหัวเจอสเกล เราไปกลางนะ รู้อะไรเนี่ย
No stone
รุนบน double อีกแล้วมาบูทแบก เงาหัวขาดแหละ
Ready to rock.
นี่เป๊ปเก็บ double มา combo บูทแสกนั่นแน่ <laughs> แม่งไปแล้วมันถอยไปแล้วอ่ะโอ้โหทำไมอยู่ตีคีต่อตายแน่
Ready to rock.
แต่อุ้ยตรงนี้มันมีวอลสเกลอยู่นะ
I leave no stone unturned.
เฟดออกบิงก็เหมือนกันนะครับ
On my way.
รอ แล้วมาเอาฟาโลก่อนบอมเบอร์เดียนสารันตีโอ้โหโคตรสวยครับบอมเบอร์เดียนได้คิว แล้วยังไม่ได้กดรูนะครับโอ้โหตรงนี้มีวอร์ดด้วย รอดไหมเนี่ยบูทแบกยิงสโลครับ แล้วมันถอยออกไป แล้วเฟดอันตีมาตรงนี้เรามีวอร์ดครับเหมือนบอมเบอร์เดียนรู้แน่นอนแล้วเป๊ปมาอยากช่วยโอ้โหสวย ไม่เห็นแวบๆจากวอร์ดตรงนี้ครับผม ก็ลุ้น double อยู่ สเกล อันนี้เห็นไหมมันน่าจะเห็นแวบๆเอ้ย <laughs> ตามไปเอ้ยโดนซูมตายแล้วป่าบเอ้ยไม่ตายครับฟินซูมบูสแฟกตายครับสเกลมานะครับสเกลแล้วตันสวนกลับมาโอ้โห ฟาโลหลบเอ้ย อย่าตาย หลบไม่พ้นนะฮะ เราเกิดแป๊บหนึ่ง
เด็กๆไป
มาเกิดแล้วว่าไปด้านล่างครับแล้วนี่เข้าอย่างไวฟาโลว่าไง โอ้โหสเกลเก็บ2ครับไม่ไหว เยอะ มันไม่เห็นหรอครับ ทันเดอร์บอก ไม่เห็นใคร อ่ะวอดฟ้าหนึ่งทีฮะ บูสแก โยนคีปตามไปก่อนนะครับแล้วยังไงสเกล ฟินโดนแล้วครับบิงแมวบูสแกก่อนครับแล้วต่อยทีหนึ่งอีกทีเดียวได้ไหมครับรอโยนคีไปไหนสไลด์ไม่รอด skill เป็นมันโยนตามเป้าหมายนะ ต่อให้มันจะหนีไปมันก็โยนตามได้ ป้าบสวย มาสเกล ทันเดอร์พาครับอีกหมัดเดียวเท่านั้น รอโยนรอโยน <laughs> ทันเดอร์พาไปได้คิว ดูไหมมี
On my way. I leave no stone unturned.
ดันป้อมไป เฮ้ยฟาโลโอ้โหขัง2แล้วเป๊ปเข้ามาช่วยครับ ยังไงทันเดอร์โอ้โหทันเดอร์ยังรอดอยู่กลับไปเลย <laughs> กลับไปเลยแล้วเกี่ยวโอ้โห
No stone unturned.
ว้าวไหมว้าวว้าวไหม
On my way.
ไอ้ว้าวเหรอมีว้าวหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
Are you ready to rock?
ลองดู skill ฟาโลนะ แล้วโยกเข้ามาโอเคสวย
No stone unturned. I'm a stone's throw away.
ทันเดอร์พาไปก่อน ไม่ใช่ฟาโลเกิดมาแล้วปา skill เข้าบ่อโดนไอ้นี่ตายพอดีจะหา จะเท่เลยอ่ะเอามาเป็นทวิมเบ้นะครับผม ตีเบิ้ล
I'm a stone's throw away.
เอ้ยเอาชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ไม่นะโอ้ยไม่ได้ timing ไม่ได้ เอาไม่ได้ปาทางนี้ด้วยอ่ะ
On my way.
คือแบบ ถ้ามันมาแล้วโดนตรงนี้พอดีแล้วตายแม่งแบบ
No stone unturned.
โคตรเหี้ย เออ
I'm a stone's throw away.
หนึ่งในแบบ1 ใน 100อ่ะ
Are you ready to rock? I kill two birds
เพราะว่าแม่ งตายไปก่อนตั้งนานอ่ะแล้วเดินถึงบ้าน
On my way. Earth is my strength. Yes? Are you ready to rock?
สเกล เดินตามอยู่ฮะ
I leave no stone unturned.
มาทวินเบรกก็คือตีเบิลนั่นแหละนะครับแต่ว่า damage ที่2เนี่ย
I'm a stone's throw away.
เหลือ 80% ของทีแรกนะครับสมัยก่อน100 100ก็เหมือนต่อย 2ทีติด
I leave no stone unturned.
ตอนนี้ damage ที่2 nerf มันนิดนึง 20% นะครับ ก็ถือว่า
Is written in stone.
หายไป 20% ก็ไม่แย่ยังได้อยู่ตัวที่เล่น
I'm a stone's throw away.
สไตล์ทีเดียวตายแบบไนฮาวอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไม่น่าเกลียด ก็ยังถือว่าแรงอยู่ เฮ้ย โอ้โห ตุย <laughs> หรือตัวที่ ตีให้ครบจำนวนครั้งแล้วเอ้ย จะตายวะทีเดียว มันเดินมีผ่าป่ะเพื่อน โอ้โหผมเนี่ยตีสวยจัดเก็บ2นะครับหรือตัวที่มันสะสมชาร์จนะฮะเช่นต้องตี5ครั้งถึงจะ ได้ผล effect skill นั้นรีเมคก็ช่วยได้นะครับตีกันนะเป็น2ชาร์จอะไรอย่างนี้ มาเฟด ว่าคุมไปเจอหนูสองตัว ไอ้หนูตัวหนูนี่ซ่อนอยู่
Are you ready to rock?
มาแล้ว
I leave no stone unturned.
ว่าไปด้านล่างครับยังไง เฟดกำลังจะเอา Codex ครับ ขึ้น PK มาก่อนก็
About to hit rock bottom.
เลยยังไม่ได้ Codex สักที ตอนแรก Codex ก่อนนะจะไล่โซโล่ฟินได้แล้วนะ
I'm a stone's throw away.
แต่เป็น blink ก่อนนะครับผม เนี่ยถ้ามี Codex ออกเป็น Codex ก่อนในคิวฟินแล้วเนี่
I leave no stone unturned.
ย แต่อันนี้ได้ไหมครับ ตี
I'm a stone's throw away.
เกี่ยว เดโวดึง
I leave no stone unturned.
เดโวมาช่วยนะครับผม
Are you ready to rock? I'm a stone's throw away.
ทำอะไรกันฟาร์มันอะ ทันเดอร์แฮมเบด ไม่กว่าทาฟ้าเหรอ น่าจะ
I'm a stone's throw away.
สเกล เดี๋ยวรอสเกล สเกลบอกไม่ออกดีกว่า ดึงมาเอ้ย ไม่โดน นะตอนนี้มีวอร์ดอยู่ครับ
I leave no stone unturned.
สเกลชิ้นแรกเอาเป็นนูโซนนึกว่าจะขวางกระจายเอานูก่อนครับ และซูมมาไล่ตีทันเดอร์อยู่มีนู โอ้โห ดูดิ
Leave no stone unturned.
ไม่มีของดาเมจเลยยังฆ่า ทันเดอร์ได้เลย ชิวๆ
I leave no stone unturned. I'm a stone's throw away.
อันนี้บอมเบอร์ออกนูนะฮะใส่กันเดโวกัด
Are you ready to rock?
ไหวไหมเพื่อน อ๋อ ตอนนี้สกอร์มันตามอยู่เนี่ย 19-22 ครับ เสียเปรียบอยู่
I leave no stone unturned.
เล็กน้อย 3 ตัวนะเป๊ป9
On my way.
ทันเดอร์บอกไหวเปล่า ไม่เอานูอีก
I leave no stone unturned.
ไม่เป็นไรเรายกใส่ตัวได้นะครับ
Are you ready to rock?
แต่จะโยนคีปใส่ไม่ได้ไง
I'm a stone's throw away.
ยกได้แต่ใส่ตัว
I leave no stone unturned.
ทันเดอร์ผ่าก็ไม่ได้ครับวันนี้มันมีนูเอาเฮ้ยมันเอาวะ มันเอาว่ะแล้วต่อยทีนึง <laughs> เอ้ยตายโอ้โห ไม่รอดแล้วเฟดได้โคเด็กแล้วครับ จะโซโล่แทมเพจได้ป่ะฮะตีหนึ่งทีฉีดโอ้โหเป็นไง ไม่ขนาดได้โคเด็กช้าเนี่ย19 นาทีเพิ่งมีโคเด็กเวล1อ่ะเพราะมันเอาไปเอา PK ก่อนอ่ะยังโซโล่ได้เลยอ่ะ เอ็นเลยครับทันเดอร์บอก ยอมแล้วยอมแล้ว เรียบร้อย <laughs> รอเกิดแป๊บนึง มาเกิดมาแล้วครับเป๊ปตันมาแล้วนี่ เก็บเฟสไปได้นะครับแล้วยังไงครับ
I'm a stone's throw away.
เฮ้ยสเกล นี่ต่อยคืนนะครับ แล้วบูสแวกมาช่วยอีกแล้วครับแล้วโยเข้าไปต่อยสเกลซูมไม่ตุย แล้วรีเจนนะครับบิงมาจากหน้าเอ้ยอ่านเกมขาดแล้วรอต่อยเจอปลดอาวุธอยู่แล้วต่อยโอ้โห ไงไรหนุ่ม เอ้ย อ้าวฟาโล หนึ่งชุดนี่เรียบร้อยหายเลยครับยกใส่ตัวก่อน กันพลาด เก็บ4บอลนี้ สู้ได้ผมสกอร์ห่างกัน2คิวเอง ใจเย็นวัยรุ่น ตามมา ไปเรามีตัวบางๆอ่ะ บางทุกโตเลย <laughs> บางทุกตัว โอ้อายาฟินกูเดโว โดนฆ่าไม่หยุด โอ้โห headshot ไม่ไหวอ่ะ
เข้าไปนึกคิดว่าอู้เป็นตู้ ATM เหรอ
พอเป็นตัวทองนะครับ
I leave no stone unturned. On my way. I leave no stone unturned.
มา เดโวว่าไงครับแล้วนี่ครับโยนใส่วง ulti โคตรสวยครับโอ้โห combo คอมจอยโอ้โหโยนมาให้อยู่ติดๆกับเพื่อนครับแล้วบอมเดียนสาด ulti มาโอ้โหสวยจัด เป๊ปเก็บไป2ฮะ มาสกอร์28เท่าแล้วตอนนี้ นะสกาวออกหนูก่อนเลยก็เลยฟาร์มยากครับฟาร์มช้าถ้าเป็นขวาใจวันนี้แบบเดียว แล้วของกันมาก่อนนะครับ เฟน <laughs> เฟนมีอะไรนะครับมีดาบแดงนะ
I'm a stone's throw away. Are you ready to rock?
All right, now it's time for me
On my way.
For the groupies.
Are you ready to rock?
มีการตีฟาโลแล้วจัดไป1 combo ต่อยเข้าไปเอาทันเดอร์ได้ kill ครับแต่เจอขังอยู่ครับแล้วต่อยกงขังออกมา เอาใครดีเอาใครดีเดโวเดโว โอ้โหเจอกัดสวนแล้วยังไง นี่กัดไม่ตายตันคืนครับแล้วบอมเบียนได้คิว บิงมาแล้วโยกใส่ตัวต่อยหนึ่งโอเค โอ้โหสวยอีกแล้ว เหลือสกาวตัวเดียว ตีป้อมไหม เนี่ยยืนที่บอร์ดนะครับสกาวมันต้องมาแน่นอน นั่นไงนั่นไงนั่น <laughs> ช่วยไม่ทันว่ะเพื่อน เฮ้ยโดนปวุฒทีเดียวบอเดียน ไม่ ช่วยไม่ทันเพื่อนโทษที
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
เรียบร้อยป้อมแตกเอ้ยแล้วโดนขังมาโอ้ย โดนเกี่ยวมาครับเจอขังฮะ โอเคมาช่วยแล้วครับแล้วนี่
Mine!
เพื่อนดูช่วยครับแต่ว่าเสร็จเป๊ป เราตาย 5
Collect your trophies.
กลับบ้านก่อน ตาย5แล้วเกิดพอดี ประกอบน้ำแล้ว
I'm a stone's throw away.
รีบจบดีกว่าครับเดลเล่จะสู้ไม่ไล่ แล้วเลนมันสักมีสเกลมีบูสแวก
I leave no
แต่เราก็มีฟินนะครับแต่จะเกิดปาไม่รู้ แต่ฟินของแม่งเยอะกว่าบูสแวกอีกเหรอ คิว2ได้8คิว3ได้7ไม่ต่างกันมาก น่าจะรวยกว่าในเรื่องของป้อมนะ โอเคไปลุยต่อครับอุ้ย อันนี้มันจะมาโซโล่เพื่อเราแล้วเป๊บเร็วนี่มาทันเวลาพอดีแล้วนี่อันตีสวนมาบอมเดียน รอดไปเอานูบ้างนะครับผม กันเดโวกันบ้างเว้ย กันสเกลซูมกันเดโว กันเฟชีครับป้าบสวย ฝั่งของข้ามีการโหวตยอมแพ้ซะแล้วนะครับ โอ้โหต้องเกลอุตส่าห์นำได้ก่อน แล้วได้กระทาฟ้านะครับยกใส่ตัว ไปไหนละสเกลบอมบ์เดียนระเบิดไปได้คิว โอเคบอมบ์เดียนแบ่งเราไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> 43ตัว ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน วอดฟ้าไว้
The enemy is advancing. The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ดันปั๊มล่างครับ แม่งวอล์กเยอะเกิน เฟดเขาหลังอีกแล้ว ตะวันฟ้าไม่ถึง แล้วฟาโลเกี่ยวมา
Overrun a Hellborn FOB.
แล้วโยนใส่ทิ้งใส่บูทแบกแล้วตานคืนเฮ้ยแหมถ้าบอมบ์เดียนแอร์ไลน์มาทันนี่สวยเลย
On my boot.
โอ้ยเฟดเฟดเฟดเอ้ย โอ้โหบอมบ์เดียนนันตีมาครับยังไง เดโว กดบาเลไดอลครับไล่ต่อยอยู่ครับรอ skill พร้อมครับแต่ว่าต่อยก็พอ ตันยกมีหมดแต่ว่าไม่ใช้นะครับเพราะว่า มันตายอยู่ดีแล้ว เก็บไปใช้ที่หลังดีกว่า ประกาศไร้ขวางอาจารย์แล้ว ไอตัวดูด
A stone's throw away.
จึงโอ้โห ตุ่มฟินโคตรเจ็บแล้วไปไหนครับเจอเกี่ยวมาขังอ่ะสวยแล้ว แล้วยกช่วยมา มาดิโอ้โหตายทีเดียว อ้าวแล้วครับสเกล ฟินซูมปลดนู
I'm a stone's throw away.
ไอ้ แล้วยกใส่ตัวมาฟินขอบใจ เกือบตาย ไปครับบิงเข้าป่าระวับหนีดีกว่า 22มาแล้ว เรายังอไม่เคยครบสักทีนะแม่งไม่ใครไม่อยู่ก็ไม่อยู่อ่ะ ไม่ตัวนู้นไม่อยู่ตัวนี้ก็ไม่อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ ถูๆไทยไปได้ตายอุ้ยอะไรอะเพ โอ้ยมันจะโลกไว้ไหนอ่ะ กิ๊กใส่ตัวก็ได้ skill เฟดอะ แต่ว่ามันจะช้าหน่อย คือระยะของเฟดอะสมมติเราคลิกใส่ตัวมันก็จะเกี่ยวโดนใช่ไหม แต่ระยะตันมันไกลกว่าระยะกด skill อะมันก็จะยากนิดนึง คลิกใส่พื้นน่ะมันไวกว่า เอาชิบหายแล้ว โอ้โห แม่งมีวอยฟ้า2อันเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวบอกส้มหล่น มา อยู่ไหมเนี่ยออกอะไรก็ไม่รู้ว่าเป๊ป มาออกมาแล้ว
I'm a stone's throw away. Are you ready to rock?
เฟดโคเด็กเวลอะไรนะครับเวล4นะเวล4เวล4น่าจะฆ่าฟินได้ฟินจะออกอะไรวินวอล์ก วิงโบ ฟาโลทำ damage ให้หน่อยเองแล้ว แล้วยังไงครับไปเข้ามาตันเดโวฮะแล้วโยกใส่ตัวมา แล้วฟินพูเข้าไปครับอุ้ยโอ้โหฟินเจอสเกลซูมตายแล้วฟาโลขังครับเปิดตัวทองสู้มาแล้วเทมเพจดูดสวยโอ้โหดูจัดแล้วยกรวมเลยแล้วยกรวมมาโอ้โหแต่ว่าตายไปแล้วเป๊ปเฮ้ยแม่งก็มือไวเหมือนกันในเฟส
I leave no stone unturned.
แม่นิดเดียวครับ แล้วหมดตี้
On my way.
เหลือเฟสตัวเดียวไปดันเลย มีซัมมอนของแทมเพจอยู่
I leave no stone unturned.
<laughs> ใครเอาสมุดผักวะบอมบ์เดียนนะ
Are you ready to rock?
เอาไว้ผลักออกจากกรงฟาโลอะไรอย่างงี้
I leave no stone unturned.
เฟสตายแล้วคอยดู เกี่ยวสกัดไว้ครับ
On my way.
วางเจอเป๊ปเปิดอุ้ยโคเด็กชีนั่นแน่
The hard place.
ปล่อยมันปล่อยมันนี่หวานฟ้าให้รู้ว่าวอร์ด
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
วอร์ดขู่อันนี้เรียกวอร์ดขู่ <laughs> วอร์ดแบบว่ามึงเข้ามามึงตายแน่มึงตายแน่ บอกแล้วไง
The Hellborn barracks are liquidated. Stay down!
เรียบร้อยครับบาเล กา
The Hellborn barracks are liquidated.
เฮ้ยออกรีสกิลเลย
On my way.
มาสายยก
I leave no stone unturned. On my way.
เอ้ยโอ้โหแม่งเห็นอ้าวเรียบร้อยปล่อยเมาส์หรือเปล่าโดนขังครับเปิดตัวทองบอมเดียอันตีช่วยครับมันสะท้อนมาเพื่อนไอ้เหี้ยโดนกัดโอ้โห ตัวทองเดโวมันกัดได้ แล้วนูเราก็หลุดไปแล้วด้วยแม่ อุตส่าห์มีดีสกิลนะครับไม่งั้น ได้อะ อาจจะได้สัก 2-3 ตัว อ่ะเราเกิดแป๊บนึงครับ1 นาทีแต่ดูฟินตายก่อนดีกว่าจังหวะนี้ จึง โอ้โห สกาวไม่มีถุงนะแต่ตีคีฟเจอขวางกระจายค่ะ
ว่าเข้าไป หรือคิดว่าอูเป็นตู้ ATM เหรอ
มา ตอนนี้ก็ม
I'm a stone's throw away.
ี PK ทวิมเบสรีสกิลนะครับมีตัวทองแล้วก็มีหนู ฟูแล้วครับเป๊ป
I leave no stone
แต่ว่าไอทวิมเบสมันก็ 3,000 นะ ก็ไม่แรง
on my way.
PK ก็ 2,000 นะ ครับเป็นของ
Between a rock and a hard place.
ช่องเต็มแต่ว่าไม่ได้ฟูแบบแพงๆเท่าไหร่ แล้วมารวม2คอมโบครับ ได้ไหมได้ไป1
And stay down! The enemy is advancing.
มาตัดไปก่อน2ตัวฮะรออะไร แล้วจะเข้าล้วงหลังเงี้ยแต่ว่า
On my way.
ฟิน มีวอร์ดไหมเพื่อน <laughs> เฟดรอมี PK ด้วยเฟดอะ เฟลคอยเป็นองครักษ์พิทักษ์ฟินอยู่
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
โอ้โหนูกันบานเลยอะ <laughs> ฟินไม่ออกหนูว่างวะอ้าวมา เป๊ปเข้ามาแล้วครับโอ้โหสกาวพุ่งไปแล้วฟินแตกโอ้โหไม่ได้ครับเจอสะท้อน ทำอะไรไม่ได้ ตายหมด เอ้ยเกมพลิกเกมพลิกว่าโอ้โห เอาละครับงานนี้เฟล มาเกิดมาแล้วตอนนี้ เราฝั่งตรงข้ามเอาของอยู่ครับบูสแวก
Are you ready to rock?
แม่งรู้ โอ้ยโหโดนดึงแล้วยกเลยตันอ้าวแล้วรีอีกทีหนึ่งแล้วกันเปิดตัวทองครับโอ้โหบอมเบอร์เดียอันตีสวยเฉยเฮ้ยโดนปลดอาวุธโดนสกาวปลดอาวุธโดนกัดด้วยโอ้โหโดนทุกอย่างแล้ว พาไปเพื่อนสวย
ดาบเดียวสิ้นสอง
เอ้า ฝั่งตรงข้ามเสีย5ครับเป๊ปตายตัวเดียว
Select your trophy.
พีชีพ <laughs> เอาตีของต่อเปล่าครับหรือคอนแล้วไปเอาป้อมเลยดีกว่าไม่ต้องเอาของแล้วไปเร็ว โอ้โหเป๊ปซื้อเกิดเลยครับ อุตส่าห์เสียสละ1ตัวแรก5ตัว ก็แน่นอนคุ้มอยู่แล้ว
The Hellborn barracks are liquidated.
โอ้โหนู4ตัวฟินไม่ออกนูคนเดียว
The Hellborn barracks are liquidated.
<laughs> ฟินบอกมา ทุก skill เทมาที่กูนี่ <laughs> กูไม่มีนู <laughs> แล้วรอเขืออะไรอ่ะ ดูดิ สกงสเกลจะซูมใครได้นอกจากฟินใช่ไหมเฟดโคเด็กก็ฉีดใครได้ ทุกคนมีนูก็นอกจากฟิน และเดโวมันจะไปกัดใครก็ต้องกัดฟินดิมันตัวอื่นมีนู
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
ต้องรอตัวอื่น ปลดให้ฮะ ฟินก็เลยเป็นเป้าหมายที่สเกลจะต้องซูม
The Hellborn barracks are liquidated.
มันตัวอื่นซูมไม่ได้ เหี้ย
The Hellborn barracks are liquidated.
ฟินบอกเข้ามาเถอะ <laughs> นั่นไงโดนซูมอีกแล้วจึง และเข้ามาตีเลยครับ ช่วยหน่อย เรียบร้อย นะเข้ามาดูตามมาตันเรือเต็ก มาต่อครับเดโวดึง แถวไปไหนครับ บูทแวกโอ้โหบูทแวกเอาเรื่องเริ่มเกิดเปิดตัวทองครับ แล้วต่อยหนึ่งที เจอเดโวกัดแต่ว่ามีนูยกมา รี skill ยังมีครับ แล้วยกรวมโคตรสวย3ตัว โอ้โห แล้วไปไหนอะเก็บ3เดโวไปไหนเพื่อน เดโวแล้วเก็บ4ช็อตสุดท้ายหล่อๆไป
Stay down. Collect your trophy.
เป็นไงหมดตี้ เรียบร้อยฮะ GG สุดท้ายรอๆไป ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย